ไม่มัน
แต่พอก็ลงฝั่งนี้นี่
เราเนี่ยแหละ
เออ
เฮ้ยแต่ตรงนู้นคือตรงไหนอ่ะ
ไปด้วยได้ไหม
ไปด้วยได้ไหมอ่ะ
อะ
ไปด้วยได้ไหม
พี่แปมเหรอ
เพิ่มหมดชั้นห้าไม่ใช่หรอ
เจ
ปรากฏพี่เต๋าเดินออกนั่น
พี่เต๋าหาพี่แปม
พี่เต๋าหาพี่แปม
พี่เต๋าหาพี่แปม เจ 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 เจทับสายชาร์จน้อง เจ
ใครกดชั้นสิบแปดวะ
พี่เต๋าไม่ไปในกลุ่มนะ
อ๋อไม่เป็นไรผมมาแล้ว
มัน
ไปพารากอนอ่ะ
เธอกดชั้นอื่นอ่ะเธอโดนปุ่มป่ะ
งานอะไรพี่
อ่อมคอนเสิร์ตเกาหลีไปเอาบัตรให้
น่าจะใช่
ใครมา
BAP อ่ะ
ใครวะ
ไม่รู้อ่ะเขาบอกดัง
ชั้นสี่
มีตั้งหกคน
ชั้นไหนอะ
ชั้นจี
รู้จักกันปะ
เอ็กเอ็กโซเอ็กโซมาปะ
อ๋อเออมีคนรู้จัก EXO แล้วเมื่อเสียงเราก็จะหายไปว่ะคอนเสิร์ตเดอะสตาร์เมื่อวานเนี่ย
ลงไหมกี่ชั่วโมง
สี่ห้าชั่วโมง